อันเพิ่นลงไปพุ่นน่ะ
ลงไปไส
ลงไปในบ้านไปเบิ่งสร้าง
โอ้ ไปเบิ่งช่าง
ครับ
ช่างมาเฮ็ดหยัง
สร้างติดฝาในบ้านให้ลูกสาว
โอ้ติดฟ้า
ครับ
โอ้ยยกมาจากในบ้านบ่
บ้านหลังนั้นยกไว้แล้วมันไม่ผู้อยู่เขาออกมาอยู่หน้าแต่โดนแล้ว
บ่ ไปพ่อเอาไปยืนในโฮมกันมันจะเป็นลม
ครับ ขอบคุณละ ว่าไว้นั่น
โอ้งวดเพิ่นกว่าของผู้ไทยพันพ่อบ่อยู่
บ่ได้อยู่แล้ว
ได้ไปกับแม่ไปเบิ่งต้นไม้ว่า เป็นเลขกี่หยังว่าซั่นแม่ก็เห็นแต่เลขห้าเลขห้าว่าซั่นว่า
ไปนั่งพุ่นละ
ครับผม
มากะจื้อได้แล้วล่ะ
ครับ
มากันจะคน
มากับไอ้สองคนครับผม
อยู่พุ่นหมออยู่เถียง ได้แล้วลงไปในบ้านเนาะหันลูกสาวโทรมา
ครับผม
พอไปนอนในโรงพยาบาลออกจากอุดรมาลวงเขาพระเพ่นนอนอยู่พระเพ่น7 มื้อเรื่องมันน่ะ
อืม โอ้เจ็ดมื้อ
ขับมาอยู่พระเพ่น7 มื้ออยู่อุดร7 มื้อ
ครับผม
บ้านนี้เรามาเลย อัน มาให้ลูกสาว ซื้อให้
โอ้
ซื้อเลขงวดนั่นน่ะ
มันพวกนึงหั่นติ
งวด 03นั่นน่ะ
มา03
ครับ อันที่ว่าไก่บอกกันน่ะ
ครับบัดนี้งวดนี้เป็นแน่พ่อไอ้ไก่
งวดนี้ผมบ่ทันได้เอาหยัง
บ่ได้หยัง
ครับ
มันสิมื้อใดฮะ
ไก่กับบ่ทันได้หัวซ่าบ่ทันได้จิกได้จับให้เลยไก่กันน่ะ
เอางวดที่แล้วมันจิกให้บ่พ่อ
งวดบางนึงนี่เพิ่นจิกให้ตัวเดียวยังว่า
จิกให้
จิกให้จิกแต่เลข2ออกมาซื่อๆเนี่ย
อ๋อจิกให้เลขสองออกมา
ครับ จิก2 ออกมาบาดนี้
<laughs>
ผมก็ใส่ 0220บาดนี้มันก็มาออก01นี่
ครับผม โอ้ออก10ออก10 พ่อ
1001 ครับ แต่ว่าเลขที่บ้านแม่ก็ให้ไปอยู่นี่ล่ะ
นี่ที่บ้าน
ให้วันธนาไปอยู่นี่ล่ะที่โทรมากับน้ำเสียน่ะ
ครับผมโอ
ก็สิบ่ได้อยู่บ่เขาเจ้าหรือยังไงบุนี่มิดๆอยู่นี่ล่ะ
้ ครับผม
บ่เห็นติดตามมาหาอันหาแม่อีก
สงสัย
แต่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวเลขบ้านหลังในบ้านหลังอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
สิ หลังที่เพิ่นแม่ไปมื้อนี้
ครับ 106
106
ครับ
โอ
บอกเพิ่นไปอยู่
้ ถ้าตัดเลนหกประตูก็เข้าเนาะพ่อเนาะ
คันเล่นหกประตูตามเลยแต่ว่าสันทนาผมว่ามันสิได้อยู่เนี่ย
ครับผม อืม
ที่เราเลียวเลขตัวเดียวน่ะ
ครับผม
ฮู้จักกี่ตัว
ครับ
หั่นละ เพิ่นฝันเกี่ยวเลขที่บ้านแม่ในบ้านท่านมันเลยโทรมาถามขนาดบ่เคยเห็นกันในเครือนี่เนี่ย
อืม บัดนี้คุณแม่ทันได้ฝันให้เว้าสู่พ่อฟังบ่บัดนี้งวดนี้
บ่ทันได้ฝันหยัง
บ่ทันได้ฝันอิหยังเลยติ
ครับ แต่ว่าคุยกันปรึกษากันอยู่บ่ได้ฝันหยังผมก็บ่ทันได้เอาอันไหน
อ่า อืม
ไก่ก็บ่ทันได้มาซ่าเอามื้อเช้า
ไก่ ก็บ่ทันได้หัวซาติ
ครับ
ไก่ก็งวดเบิ่งหนึ่งก็บ่อยากหัวซาปานใดเนาะ
มา ครับ
<laughs>
อันว่างหัน ผมขอ ซองงวดไว้
ครับผม
มันก็ให้ตัวเดียวโลดใช่น่ะ
อืม
ให้ตัวเดียวผมก็ว่าถอดออกมาสองนี่คันก็เป็นศูนย์ จังได๋ก็เป็น2 2002นี่ต้องมีคือเก่าเด้อท่านผมว่า
ครับผม อืมๆๆๆ
บาดนี้มันเลยมา ได้ให้ ลูกสาวซื้อไว้ให้พ่อได้หลาน พ่อมันมักหลายมัก19นะวังนึงเนี่ย
โอ้19ที่พ่อมัก
ครับเอาไปทุ่ม19ซื้อ19เต็มๆพอ
ไปออก18เด้ดิ
ครับเขาออก18เฉยเบิ่งเนาะ
<laughs> ออกแต้มหนึ่ง <chuckles>
ครับ ผมมักอีหลีดิว่างั้นน่ะว่าซื้อไว้พอได้ใช้ก็น่าสั่นจัก
ครับผม
4-5 พันก็น่าสั่น มีเงิน100ก็ ไอ้หลาไปซื้อให้พ่อเนี่ยสั่น
เอ๊ะบัดนี้งวดนี้เลขในใจพ่อมักตัวใดบัดนี้ แต่ยังไก่ยังบ่จิก
มันเลย แต่พ่อคิดว่าบาทนี้มัน25
25บ่พ่อ
ครับ งวดนี้25
โอ้เลขที่แอดมักคือกันแต่25 25 28นี่
เออ
เป็นเลขที่มักอยู่นี่พ่อ
แต่ว่า
แต่ว่ามัก25ในใจมัก25ติพ่อ
ครับ25พ่อว่ามีมัน
อืม
ว่ามันออกเลขล่างเลยล่ะ25
25 คันมันเป็นเลขล่างบ่พ่อ
ครับ
อืม
เพราะว่า เขาได้เงิน25ต่างเขาป้อนใช้มือให้พ่อว่าหันแหม
โอ้25ตังฝันบ่นี่หรือจั่งใด
วังนึงนี่น่ะเนี่ยความลูกสีมาเนี่ย
ครับผม
พ่อนอนอยู่เนี่ย
โอ้นอนฝันเมื่อกี้เนี่ย
ฝันน้องหันน่ะ
ครับผม
บ้านนี้ ใส่ลาหนึ่งลูกคือหยิบเงินในบางนึงเนี่ยท่านเอาไม่พ่อโน่ท่านเขาก็แบกใช้มือให้พ่อ
ครับผม แบบว่าเป็นเงินเหรียญ 25 สตางค์ติ
เอาใช้มือบางนี่น่ะ มันเป็น25สตางค์ไหม
ครับผมโอ้แต่25เท่านั้นตั่วซั่นพ่อ
เพราะว่ามันได้แล้วล่ะ25เนี่ย
ครับผม
อันนี้ว่าตามความเป็นจริงนี่ได้บางนึงนี่แหละนี่บ่มันได้โดนนี่
ได้วางหมาดๆลุกขึ้นไปหาผมนี่ <laughs>
ได้บางเนี้ยบางหมาเฮา พ่อก็จะเดินขึ้นมาเนี่ยผมก็แบเงินเอา แบมือเอาเงินน้ำลูกอยู่นี่แล้ว
เอา25 เม็ดเดียวแล้วเนาะพ่อเนาะ
ลูกสาว 25
ครับผมในใจพ่อก็ถึงเกิดความฝันพอดีเนาะ25บนล่างแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อ้าวบนล่าง
คือว่ามันได้แล้วล่ะนี่
ครับผม
แต่ว่าเอาขึ้นยังคือยังได้ คือได้ยังซียังว่าเว้าอยู่นี่ บัดกลางคืนคือบ่ได้แค่นี้
อืมสงสัยเพิ่นสิ ยามคืนเพิ่นสิไปธุระบัดยามเว็นเพิ่นสิมาบอกติ <chuckles>
ครับ อันเว้าเรื่อง หลานชายอยู่หัน เพิ่นตายอาจจะเป็นงานศพเพิ่นมื้ออื่น
ครับผม
เว้าโศกันอยู่เนี่ยกับแม่เนี่ย
อืม
อันเพิ่นไปพุ่นน่ะอยู่สังคมพุ่นน่ะ ไปอยู่บ้านเมียแล้วตายอยู่บ้านเมียพุ่นว่าซั่นเขาแก่ศพเมื่อบ้านตั้งแต่มื้อวานนี่ว่าซั่น อัน เพิ่นว่าสิ เฮ็ดทำพิธีมื้ออื่นว่าซั่น
ครับผม
วันพฤหัส โอ้ยบางหนึ่งนี่ได้ยินแต่แม่ว่าโค้งสุดท้าย
ครับผมก็ไทยกับไปเบิ่งกับผมอยู่
อ๋อเห็นเรามาสั่นโค้งสุดท้าย แม่ไปเบิ่งแม่ก็เห็นตั้งแต่อันหาตัวเดียว
กลับว่าเห็นหาตัวเดียวบัดนี้ผมไปเห็น
ครับ
เด็กตัวใดเนาะ ก็ได้ตีไป ตีนำกันมันก็พันบ่มา
ว่าเลขที่บ้านคือว่าแม่คือว่าเว้าสู่ฟังอยู่บ่
จักตัว บ่สู่ฟังอยู่แต่ว่าผมบ่ได้ลง
โอ้
ผมบ่ได้ลงผมลงตั้งแต่เลขที่ต้นไม้
โอ
กับ้ 2นี่หยังอะไอ้5
ว่าเราว่ามันเสนอที่ละว่า
58หรือ 5หยังนี่ล่ะ ครับผม
มันเป็น253 ว่าซั่นมันว่า
บัดนี้ว่าบ้านเลขที่หั่นผมก็เลยบ่ได้ลงเอ้ามันสิหลายตัวโพดเนาะแม่เนาะว่าซั่นเออลงก็เท่านั้นก็ได้ดอกซั่น
บ่คันนั้นก็ลงบ้านเลขที่ไว้นำก็สิ
ใครเนาะ
ห่วยก็สิเข้ากันอยู่แหล้ว คิดว่าอยู่
เข้า 10แล้วตาเด็กว่าประตูก็10 101เนี่ย
ที่จริงว่าวันสันทนาที่ได้ยินนั่น
ครับผม
เพราะว่าเราที่ใจเพิ่นนี่
น่าคุยคุณแม่ว่า เอาสำเร็จแล้วนะมันหลายตัวแล้วว่าท่านก็ได้บ่ลงบ้านเลขที่ให้โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
ครับ มื้อนี้วันที่4วันที่5 วันที่ 4วันที่6บ่มื้อนี้
วันที่ 6แล้วพ่อ ครับวันที่6แล้ว
วันที่ตัวลืมมื้อลืมเมียนแล้ว
เมื่อวานวันที่5ผมก็ขึ้นสกล
ครับ
ขึ้นไปสกลนคร มื้อนี้ก็ได้แวะ
เพราะว่าพอมาพ่อก็เฮ็ดตูบพุ่นแล้วเขาก็อันนั้นแล้ว
ครับผมโอ้
แต่ว่า ท่านเบิ่งต้นไม้ต้นไหลแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เบิ่งแล้วว่าคันเห็นจักเป็นตัวใด
บ่ ไป
เอ๊ะ
เอาบ่หาอย่าหางไปถ้าหลายอย่างลงพุ่นไป
กลับไปเบิ่งต้นไม้กันเนาะพ่อเนาะ
ครับลงไปพุ่นล่ะ
แต่คุณพ่อจะเห็น
สาวเหลือใจหลายโอ้ยพ่อเอ้ย บอกลูกซื้อ18ก็บ่บอกซื้อบอกซื้อแต่
ครับผม
19ผมมัก19มักคักอีหลีดิ
เออ
<laughs>
คันมีเงิน500พ่อจะเอา
ครับผม
500คูณ500แล้วที่เลข 19 เนี่ยครับ
19 ติ มันก็ดอกแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยผิดก็ผิดเท่านั้นนึงยังว่า
เอาบัดนี้ คุณพ่อจะมาเบิ่งอยู่ต้นไม้
ว่า
แต่ว่าคันลูกสิเบิ่ง
ซึ่ง
สวัสดีค่ะ
ก็เอา น้ำมาหดมาพรมเบิ่ง
โอ้น้ำมาหดกันเนาะพ่อ
ครับคอยขอสงฆ์เพิ่น
โอ้ครับผม
ไปหดน้ำ
เลขอันไหน
นะครับพี่น้องท่านผู้ชมหลังจากสงน้ำ ในวัด บ่หก บ่หกกับเจ็ดนะเจ้านี่จะเป็นเลข0อยู่นี่เอาเบิ่งไฟกันนะพี่น้องท่านผู้ชมอยู่ต้นไม้มาช่วยกันดูมาช่วยกันดู มันสิตรงกับคุณพ่อฝันบ่พี่น้อง เอานะครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผม
เอาลูกไป
967นั่นก็จะเป็น967หรือ670จำลองนี่พี่น้อง670นี่เนี่ย เป็นเลข6เลข7นี่6นี่7นี่0บ่ ห้าวะ
ว่าชัดดิ ห้าก็ ตัวนี้
ห้าตัวใด
นี่ตัวเจ้าว่านี่ ก็มาสี่มาสี่ขีดมาสี่บ่หาบ่นี่แต่ว่าคือเก่าติดมันเนาะ เก่าติดเลยนี่เขาจะสี่มั้ย
ตรงกับคุณพ่อฝันบ่วังหนึ่งหัน
นี่
ไป หาคุณพ่อตื่นพอดียังวะ
ห้านี่เก้า
เอาบ่ตรงมาเบิ่งข้างล่างด้วยบัดนี้ ถ้าตัวดำไม่ใหญ่นี่
ห้า ไหน
เป็นสอง สองอย่างเนาะบาดพี่น้อง
ไหน ไหนเจ้าเลยสองใส่
นี่ตัวดำไม่ใหญ่นี่
นี่บ่
แต่ว่าตัวนั้นนะเอาพี่น้องเห็นอยู่หันน่ะพี่น้องเอา
อันนี้ห้า ห้าเก้า ห้าเก้า
ซอยกันเบิ่ง
นี่เลขห้านี่เก้าติดกัน
95 950บ่
แค่เห็นนี่ เลขห้าเลขเก้าอิงเลขห้าอยู่
50 60 เอาเลขห้ามีติดของคุณพ่อเด้อพี่น้องท่านผู้ชม
ห้าเก้าอิงแผ่แหว่อยู่
ติดของคุณพ่อซึ่งคุณพ่อกับ เพิ่นมาบอกกังเว้นก็ว่าได้ เอาเบื้องด้านนี้พี่น้องเบื้องด้านนี้ เอาออกไกลๆยังไงพี่น้องท่านผู้ชมเบื้องใกล้ได้ก็สิบ่เห็นเป็นตัวใด เอาระยะนี้โอเคครับผม นี่ มองไปจังไดคือบ่เห็นเนาะบาดนี้เนาะ FC เห็นบ่ครับผม FC เห็นไหมอาบน้ำสรงผ้าสรงน้ำให้เพิ่นแล้ว ขึ้นมาด้านบนหน่อยหนึง ด้านบนนี่บ่ครับ ซอยใครกันหาเด้อพี่น้องเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภกัน มาหลายต่อหลายงวดแล้ว งวดมื้อนึงอะคุณแม่เห็นเป็นเลข5แต่แอดมาเห็นเป็นเลขตัวใดก็ได้เขียนลงให้ แต่ว่าบาดนึกที่หันลืมเขียนลง คือว่าเลขมันหลายตัวได้บ่เขียนลง
มันบ่เข้า มองหนึ่งนี่มันบ่เข้าหรอก
ครับผม
ต้นไม้นี่มันสิบ่เข้า
งวดบางนึงก็มีบ่เข้าเนาะพี่น้อง
มันเข้าเลขที่บ้านนะ
ครับผม เอาวันนี้ เอาบ่เห็นดอกเอาของคุณพ่อแล้วเนาะคุณพ่อฝันเนาะ คุณพ่อใจพี่น้องคุณผู้ชม ในนี้นอนฝัน รู้สึกตัวขึ้นมาพอดี เอาเงิน25สตางค์ที่ให้แต่เงินให้มือพ่อ
ครับ
มี
เหรียญ25นั่นล่ะ
โอ้
เหรียญสลึงนั่น25สตางค์
เหรียญ25สตางค์บ่พ่อ
ครับ25สตางค์
เอานี่ครับพี่น้องคุณผู้ชมเอาตัวนี้
ผมก็ว่าเป็น25แล้ว
ครับผม
ว่ามัน
เดี๋ยวฉะนั้นแล้วก็ล่อโค้งสุดท้ายของคุณพ่อเนาะ
ครับแต่ค่อยมาอีกเดี๋ยว
ว่าไก่จะให้
พ่อแถวน้ำไก่อยู่
จิตตรงกันบ่
ขอเสียงส่งน้ำไก่อีก
ครับผมนี่ก็บนล่างไว้สักก้อนเนาะพี่น้องท่านผู้ชมบนล่างไว้
อย่าให้เจ๊งๆไปโลดว่าอะไรไป
ครับผม เนาะคุณพ่อเอาเก่งๆว่ามันจะตรงกับตัวนี้ครับตรงกับตัวนี้
เพราะว่า งวดต้องหันไก่จิกให้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
งวดที่ผมว่าให้ต้องงวดน่ะ
อืม
ว่าลูกสิมาอีก บาดนี้ลูกบ่ได้มาแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มาอยู่พ่อบ่อยู่
เออ
มื้อนั้น
ว่าพ่อไปอยู่โรงพยาบาลแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
มาอยู่แต่ว่าแม่บ่ได้บอกไว้แม่นบ่ล่ะ
<chuckles>
ครับ
แม่
พ่อสิบอกไว้ว่า2อัน
โอ้
20 920บ่ล่ะพ่อบอกอ่ะ
แม่นแม่นแม่น พ่อบ่ได้บอก
มันสิมีหอยอยู่เลย
พ่อบ่ได้บอกแม่ไว้แม่เลยบ่รู้
บ่ได้บอกไว้อีหลี
ครับผมโอ้
ผมไปนอนอยู่โรงพยาบาลพุ่นผม
ครับเสียดาย
แม่น
ก็ว่า
เนาะ
พ่ออยู่โรงบาล
มันสิมีผู้ซื้อเลขให้บ่น้อซั่น
ครับผม
ผมก็นับอยู่ไปนอนอยู่โรงพยาบาล อุดรนี่มื้อวันที่14ผมเฝ้า ผมว่าสิมาวันที่12ไข้ขึ้นมาบ่ได้วันเนี่ย
ครับผม
พอดีน้องสาวมาตายรัดอยู่บ้านพอดี
อืม
อืม
อันมันเป็นงานศพมันหมดเทั้งเก็บบักแตงเทั้งงานศพแม่กันอยู่แม่นบ่ล่ะ
ครับผม <laughs> แม่ก็หยงแต่สิลืมแล้วเนาะเนาะพ่อเนาะ
ครับยุงก็ลงหน้าลงหลังบ่ล่ะมันมีงานศพพร้อมงานน้องสาวน่ะ
ครับผมแม่นๆเพิ่นก็
บาดนี้ก็ พ่อก็นอนอยู่โรงพยาบาลบาดเนี่ย
เว้าสู่ฟังอยู่
ก็เลยบอกลูกอีหลานซื้อเลขให้พ่อได้เด้อ
ครับผม
ซื้อ02 03 เพราะว่าเลขไก่เพิ่นให้มาแบบนี้
อืมอืมๆๆ
ครับผม
ลูกสาวก็มาซื้อไว้ก็ได้5ตัว
อืม
นี่ล่ะ03นี่ล่ะ
อืม
เพราะว่า มันต้องมีอีกตัวหนึงยั่งอยู่ผมว่า
ครับผมอืมแม่น
เพราะว่าเพิ่นให้มาจังซี่เด้ ที่ลูกมาเอานี่เพราะว่าเพิ่นให้ต้องงวดแล้วว่าน่ะ
ครับผม
นั่นล่ะเพิ่นให้ตัวนี้ละไว้น่ะ
เอาบัดนี้
พ่อก็บ่ทันได้แง้มมันบ่ล่ะ
งวดนี้
<chuckles> จ้ะ
คุณพ่อฝัน
แต่ว่า โชคมันสิมาหากันอยู่แต่ว่ามันบ่ทันเข้าฮอดเจ้าจักเทื่อ
ครับผมแม่นอยู่พ่อ
มันพัวพันกันอยู่น่ะคันบอกแล้วมันก็ลบหน้าลบหลังอยู่น่ะคันบอกตรงๆคันเฮาซื้อตรงมันผันขึ้นแต้มหนึงเห็น
แต้มหนึ่ง
คือแต้มหนึ่ง
บ่
แม่นๆ
ชุดเฮาเน้นนั่นตั้งแต่14 14บ่ล่ะ
ครับแล้วเอาบัดนี้งวดนี้
เฮาเน้น
25อาจจะมาตรงๆนะพ่อเนาะ
แต่25นี่เพราะว่าตรงแน่นอนเป็นสิเป็นเลขล่าง 25ถ้าพ่อมั่นใจว่าเลขล่าง
ครับผมโอ้ ครับเป็นเลขล่างเนาะ2 25เนี่ย ครับผมก็มักอยู่พ่อผมจะได้จัด ให้นำอยู่ดอก ตัวนี้
แต่ว่าอย่าลืม
25ครับผม
จัดโลดมันเป็นเลขเท่านี้นึงว่าไป
โอ้เป็นเลขสองตัวนี้เป็นเลข
แค่หางเดียว
คู่เดียวหางเดียว25เม็ดเดียวเท่านี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ คือจังพ่อมักบางเรื่องนี่แล้วพ่อมัก19นี่มักเต็มใจดีว่า
บัดนี้ในใจคุณพ่อนี่ก็มัก คักคือกันนั่นว่าตัวนี้
มัก 25นี่มักคักนี่เพราะว่า
25 มัก
อืม
เขาใส่มือให้
อ๋อ
โอ้คันเอาใส่มือให้แสดงว่าเลขสิเข้าเด้เนาะพ่อเนาะก็รอเบิ่งเนาะครับเนาะ
เขา ว่าดีใส่มือให้พ่อก็ดีรับเอาโลด
ครับรอเบิ่งว่า
ใส่ลาวมึงคือว่ามึงหยิบเงินได้มึงนั่นน่ะมึงได้เงินนั่นเหรียญสลึงน่ะว่าซั่น
ครับผม
ไม่พอรู้หมายเลขมันตัวใดพ่อถามจังซี่
อืม
มันก็ป้อนใส่มือกลับให้โลด